คำจำกัดความของปรัสนีท่านนี้ก็คือ แก่แล้วรวย สวยไม่รุ่ง
เฮ้ย
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีหมายเลขหกครับ
เฮ้ย
อะไรอะแม่
คุณยาย เธออายุไม่เยอะ
ให้เวลานิดนึงนะครับปรัสนีเดินช้านิดนึง เอาล่ะมายืนประจำที่แล้วเห็นหน้าเห็นตาเขาแล้วแต่งหน้ามาแบบนี้ คิดว่าเขาอายุเท่าไหร่
ไม่ได้แก่จริง
ใช่
ไม่ได้แก่จริง
ใช้การแต่งหน้าและ acting หลอกเรา
อายุเท่าไหร่ดีล่ะ
ลิดว่าสามสิบหกครับ
สามสิบหกคือคำตอบของหมอฤทธิ์
สามสิบเก้า
สามสิบเก้าคุณเอกกี้
อ่ะพี่หมอช้าง
สี่สิบเลยอ่ะ
ขึ้นสี่สิบเลยแอร์ล่ะ
ขึ้นสี่สิบเลย
ไอ้ว่าสามเจ็ดสามแปดอ่ะเดี๋ยวนะ
ใช่ไหมก็ใกล้ๆกันหมด
ใช่เอาเท่าไหร่ดีอะพี่สามสิบแปดค่ะ
สามสิบแปดคือคำตอบของแอร์และพวกคุณสี่คนจะตกลงกันว่าตอบครั้งแรกปรัสนีหมายเลขหกอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบเจ็ดเพราะว่าตรงกลาง
จ้ะ
สามสิบเจ็ดปีนี่คือคำตอบแรกของคุณ มาดูตัวช่วยที่เหลืออยู่ของคุณกันดีกว่าเพลงและช่วงอายุอะไรดีครับ
เพลง
เลือกใช้ตัวช่วยเพลง เอาละมาฟังเพลงนี้กันเลยครับ
ชมตัวเองกัน
ได้
เพลง Killing Me Softly with His Song นะครับของ Roberta Flack นะครับเพลงนี้ถูกปล่อยออกมาในปีที่ปรัสนีท่านนี้เกิดครับ
เฮ้ยได้
สามเก้า
สิบห้าวินาทีต้องตัดสินใจแล้วคุณจะยืนยันคำตอบเดิมที่สามสิบเจ็ดปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ไม่ใช่คนที่เกิดเกิดมาแล้วเกิดมาแล้วเพลงนี้เกิดหรือยัง
เกิดแล้ว
เกิดแล้วนะต้องสี่สิบกว่าแล้วนะ
ไม่หมายถึงว่าเพลงนี้ที่ฟังจำได้เพลงก่อน
กดเปลี่ยนคำตอบ คุณจะเปลี่ยนคำตอบจากสามสิบเจ็ดปีเป็น
อ่ะก็แม่ไง
ไปเลยแม่
สามสิบเก้า
ตอบว่าสามสิบเก้าปี ขยับขึ้นมาอีกสองปีทำไมฮะคุณเอกกี้
ไม่รู้ตอนฟังเพลงแล้วมันรู้สึกว่าเซนส์เป็นสามสิบเก้า
ปรัสนีหมายเลขหกครับคุณอายุสามสิบเก้าปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
กี่ปีอะ
เจ็ดพันนะเจ็ดพันพอ
เงินรางวัลของคุณต้องลดลงแล้วปีละ เจ็ดพัน บาทมาลุ้นกันครับ
เอออย่าบอกว่าสองปีเนี่ย
เจ็ดพันเจ็ดพันเฉยๆปีเดียว
เอ้ยไม่ใช่เอ้า
เอายังไม่หยุดด้วย
หยุดเฮ้ย
ยังไม่หยุด
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย สโลแกน
เก้าแล้วนะ
เอายังไม่หยุด
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวนะเจ็ดอ๋อ
แปดปี
เงินหายไป ห้าหมื่นหกพัน บาทแปลว่าคุณผิดไปแปดปีครับ
เด็กกว่าแอร์เหรอ
สวัสดีครับคุณยายแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงเออ
อ๋อ
สวัสดีค่ะชื่อพิมกุลอธิโชคธนาพันธ์อายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
อายุสี่สิบเจ็ดปีครับ
เราถ่ายเท่าไหร่งงไปหมดแล้ว
ใช่ว่า
สามสิบเก้า
เออที่เห็นอยู่นี่คือแต่งหน้า
แต่งค่ะ
เออแต่ว่าถ้าลบออกไปนี่ก็คือดูแบบดูแบบสาวๆปกติเลยแต่อายุสี่สิบเจ็ดปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เรารู้จักกันในนามของ
ยายแหววค่ะ
ยายแหววนี่คือนี่แบบไม่แต่งหน้านะครับ
เฮ้ยยายแหววตอนแรกคิดว่ายายแหววไม่ถึงจริงๆ
สี่เจ็ดสิบ
ใช่
ยายแหววเป็นพี่ฉันอีกเหรอ
นี่เมื่อกี้บอกสูงสุดสี่สิบนี่เขาก็บอกว่าเยอะแล้วนะ
เนี่ยดูดิไม่
เนี่ย
สี่สิบเจ็ดเห
ถึง
นี่สี่สิบเจ็ดปีนะครับ
รอ
เพราะเคยเห็นยายแหววตอนไม่แต่ง
ยายแหวว เออ
เหมือนกันเหมือนกัน
ยายแหวว ก่อนหน้าที่จะมาเป็นยายแหววยายแหววทำอะไรมาก่อน
เป็นนักร้องคาเฟ่ค่ะ
เป็นนักร้องคาเฟ่
ใช่
อยู่แนวไหนอะร้องอะไรประมาณไหน
เออร้องวาไรตี้ค่ะร้องแบบตามอารมณ์เราอะไม่ได้สนใจ
เออ
ลูกค้า
อ๋ออยากร้องก็ร้อง
ค่ะ
เออคุณเป็นนักร้องอินดี้จริงๆคืออยากร้องก็ร้องแล้วประสบความสำเร็จไหม
ใช่ ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ
ไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะก็เลยมาเปลี่ยนเป็นร้องเป็นมุก
อืม
เอาพี่เจเน็ตเขียวเป็นไอดอล
เออแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะเพราะว่าเราก็แต่งตัวนู่นนี่นั่นแต่มาเดามาโดนตรงเป็นคนแก่เนี่ยค่ะ
แต่งเป็นคนแก่แล้วออกไปร้องเพลงอะไร
ใช่ ก็ร้องเพลงพวกพันพวกอะไรเงี้ย
อ๋อแต่งเป็นคนแก่ร้องเพลงวัยรุ่น
ใช่
เออร้องพันวรการอย่างนี้
ให้ ให้มันเขาเรียกอะไร contrast
อ๋อมีคอนทราสต์เออพอเริ่มทำแบบนั้นก็เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น
ใช่ใช่เล่นเล่นอะไรก็ไม่มีใครว่าเพราะเราแก่แล้ว
แล้ว อ๋ออ้าวแล้วพอ
เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครว่าเห็นไหม
นี่วันนี้เห็นบอกว่าเตรียมกลอนมาทักทักสายสืบของเราด้วยฮะ
เนี่ยทุกคนเป็น F ยายเป็น เอฟ ซี หมดเลย
อ๋อเหรอฮะอ่ะ
หนูแอร์ลูกเอ้ยทำไมหนูสวยขึ้นปิดหูปิดตาฮะ
เอ้
โอ้โห
ย
หมดไปเยอะ
จริงๆเหรอ ถึงว่าสิเขาบอกว่า คนจะงามงามบิ๊กอายใช่ใบหน้า
เออ
คนจะสวยติดขนตาให้ดูหวาน
เออ
งามอย่างไทยฉีดโบท็อกดูคมคาม
เออ
กูต้าตามทำนมต่ออย่าได้แคร์
เออเลิศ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 เออ
มีทักทายใครอีกไหม
หมอฤทธิ์มองยายทำไมคะ
ครับ
เออมองหน้ายายอย่างนี้อยากมีเรื่องหรืออยากมีลูกคะ
มองมองเนินเนินอกอะ
ยายก็เหมือนน้ำแข็งอ่ะ
ยังไง
อย่าเผลอไปเคี่ยวเชียว เดี๋ยวจะเสียวตอนโดนฟัน ไม่สวยแต่เปย์โอเคเปล่า ก็บอกว่าเสาศิลาพันศอกตอกเป็นหลัก แม้คนผลักบ่อยเข้าเสายังไหว ต่อให้ใจหมอช้างแข็งสักเพียงใด ขอให้ยายได้พูดอ้อนก็อ่อนเอง
โอ้คุณยายนี่แบบมุกแพรวพราวเหลือเกินอ่ะนี่ทักสี่คนเลยอ่ะชี้ชี้มาที่ผมเหรอ
อุ้ยอุ้ย
คุณคิดว่าคุณจะรอดเหรอคะ
อ่า
เอจะรู้ไหมว่ายายนั้นแอบรัก เอจะรู้ไหมว่ายายนั้นแอบหลง เอจะรู้ไหมว่ายายห่วงพะวง แอบยืนงง ในดงอ้อยคอยแต่เอ บ้านยายอยู่เมืองกาญมีไรอ้อยไง
อ๋อ
ยายไปคอยที่นั่น
อ๋อยืนตัดอ้อยรอว่างั้นเออโอ้โหนี่นี่ยายแหววเขานี่แบบ มีมุกแพรวพราวจริงๆยายแหววนี่ที่ผ่านมาก็คือป่วยด้วย
อ๋อหนูเป็นโรคสมองตีบอะค่ะ
เส้นเลือดในสมองตีบ
ใช่
นะครับแล้วอาการมันเป็นยังไง
ก็
ซีกซ้าย
ไม่มีแรง
ไม่มีแรงนะครับแต่ตอนนี้ หาย
ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
โอ้ละเอียดมากเลยเอาล่ะแปลว่าตอนนี้กลับมารับงานได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
อ่ะถ้าจะติดต่องานติดต่อได้ที่
ก็ติดต่อไปที่ Facebook Instagram
อ่า
นั่นแหละในนั้นแหละค่ะ
เออเอาล่ะติดต่อตามโซเชียลเน็ตเวิร์กของยายแหววได้นะครับแล้ววันนี้ขอบคุณยายแหววด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.